สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องครัวนานา ถ้าคุณหิวข้าวอย่าลืมถือข้าวเปล่ามาช่องพี่ ช่องพี่ไม่มีข้าว ช่องพี่จะมีแต่กับข้าวและไอเดียการทำกับข้าวอร่อยๆไว้คอยต้อนรับคุณนะคะ หากไม่รู้จะกินอะไรดีให้เปิดมาที่นี่นะคะ ช่องครัวนานาค่ะ แล้วคุณจะได้ไอเดียในการกลับไปทำกับข้าวที่บ้านของคุณนะคะ วันนี้พบกับเมนูผัดนะคะ ผัดง่ายๆนะจ๊ะ ปลาช่อนทอด ผัดคื่นช่ายค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ
ส่วนผสมหลักก็คือปลาช่อนนะคะ ปลาช่อน สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ แล้วก็ผักคื่นช่าย กระเทียมไทย ยี่สิบ กลีบ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะ ผงชูรส แล้วก็ ซีอิ๊วขาว สองช้อนโต๊ะ ซอสถั่วเหลือง หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำมันพืชค่ะ ส่วนผสมมีเท่านี้ค่ะ เอาบอกถึงวิธีล้างปลาช่อนไม่ให้คาวนะคะ ปลาช่อนหรือปลาน้ำจืดอะไรก็ตามนะคะ ก็คือให้ล้างด้วยเกลือแล้วก็แป้งมันหรือแป้งข้าวเจ้าก็ได้นะคะ เพื่อให้เมือกของเขาออกมาให้มากที่สุดนะคะ เพื่อลดความคาวค่ะ
นะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามา ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ทอดปลากันค่ะ โดยใช้น้ำมันพืชนี่นะคะ อ่า เดี๋ยวเราก็เอาปลาช่อนลงไปทอดกันนะคะ
ปลาช่อนที่เห็นนะคะ ครึ่งกิโลกรัมนะคะ แต่เราจะใช้ครึ่งเดียวของตรงนั้นก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัม ที่เหลือเอาไว้ทำเมนูอื่นค่ะ
ทอดไปเจ็ดชิ้นนะคะ นะคะ ถ้าเกิดว่า อีกฝั่งนึงเหลืองแล้วนะคะ ก็กลับด้านนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่นะพลิกดูก่อนนะคะ นี่น่าจะยังไม่เหลืองนะทุกคน ถ้าเขายังไม่เหลืองดีนะคะ อย่าเพิ่งไปกลับนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เนื้อปลาเละได้นะคะ ลืมบอกนะคะ วิธีแล่ปลาเนื้อปลาก็คือให้หนาประมาณนี้เนาะ นะ แล้วก็วิธีล้างปลาได้บอกไปแล้วเนาะ ไม่ต้องให้หนามากนะคะ อ่ะทีนี้เราก็มากลับข้างกันได้แล้วนะคะทุกคน นี่เลย แล้วก็ทอดต่อไปอีกพักหนึ่งนะคะ เอานะคะ เดี๋ยว อันนี้ก็เหลืองได้ที่แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็ตักขึ้นพักไว้ก่อนนะคะ ให้เขาสะเด็ดน้ำมันนิดนึง โอเคค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราใช้กระทะใบเดิมนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ กระทะร้อนอยู่แล้วนะคะ เอากระเทียมลงไปเลยค่ะ กระเทียมไทยยี่สิบกลีบนะคะ อ่านะคะนี่จะหยอดน้ำลงไปนิดนึงนะคะ นิดเดียวนะคะ กันกระทะไหม้นะคะทุกคน แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ ซีอิ๊วขาวประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ ซอสถั่วเหลืองหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปเลย ผงชูรสค่ะ ถ้าไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะ แต่นิดหน่อยนะประมาณครึ่งช้อน ครึ่งช้อนชานะคะ กะเอานะคะ อ่า ถ้ากลัวไหม้ก็หยอดน้ำลงไปอีกนิดนึงนะคะ อ่าขั้นตอนนี้ก็ชิมรสชาตินะคะ นะคะ เสร็จแล้วนะ ชิมรสชาติก่อนก็ได้นะคะ ทุกคนถ้าไม่มั่นใจนะคะ อันนี้พี่นาก็จะเอาปลา ลงไปเลย ไปคลุกเคล้านะคะ อ่านะคะก็เอาปลาลงไปคลุกเคล้านะคะให้มันเข้ากับเครื่องนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วก็ใส่ผักคื่นช่ายของเราลงไปเลยจ้า คนซ้ายคนขวาสองสามทีนะคะ เอาได้นะผู้คนเพราะว่าผักคื่นช่ายเขาสุกง่ายนะจ๊ะถ้าเขาแห้งมากก็เติมน้ำนิดนึงนะคะได้นะคะทุกคนเสร็จแล้วค่ะ ตักขึ้นเลยนะคะ อย่าให้รอให้ผักเหี่ยวมาก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผักผัดปลาช่อนทอดใส่คื่นช่ายของเราผัดไม่เยอะนะคะ เอาแค่พอทานนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูปลาช่อนทอดผัดคื่นช่ายนะคะ น่าทานไหมคะ ใครยังไม่เคยรับประทานยกมือขึ้นนะคะ ลองทำดูนะคะ ทำง่ายๆนะ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทั้งช่องครัวนานานะคะ แล้วถ้าหากอยากให้เราทำเมนูอะไรในคลิปต่อไปคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ